ในตำนานได้กล่าวไว้ว่าก่อนที่จะมีกำเนิดบ้านไร้เงานั้น ที่ดินแห่งนี้เคยเป็นพื้นป่าที่เงียบสงบแต่แฝงไปด้วยพลังลึกลับ ว่ากันว่าที่แห่งนี้เป็นประตูสู่ดินแดนแห่งเงา และอาณาจักรอันลึกลับที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์และดินแดนแห่งวิญญาณ ณ สถานที่แห่งนี้มีเทพแห่งเงาที่ชื่อว่าอัสเทรอส ผู้ซึ่งเป็นผู้ดูแลพรมแดนระหว่างโลกมนุษย์กับดินแดนหลังความตาย คนกลุ่มหนึ่งเสาะหาที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะตั้งรกรากใหม่ แล้วคืนหนึ่ง ผู้นำหมู่บ้านก็ฝันเห็นร่างสูงใหญ่น่ากลัวปรากฏขึ้นพูดด้วยเสียงดังกังวาน ข้าคืออัตเทรอส เทพแห่งเงา ดินแดนนี้ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่มันคือทางผ่านของวิญญาณ ถ้าพวกเจ้ายังคงอยู่ที่นี่ พวกเจ้าต้องทำตามเงื่อนไขของข้า หากพวกเจ้าต้องการอาศัยอยู่ที่นี่ พวกเจ้าจะต้องช่วยปกป้อง สมดุลของเงา อย่าละเมิดพรมแดนของโลกที่ไม่ใช่ของเจ้า จากนั้นอาร์เทรอสได้มอบศิลาเงาให้แก่หมู่บ้าน พร้อมกับมีคำสั่งว่า ตราบใดที่เจ้ารักษามันไว้ เงาจะคงอยู่กับพวกเจ้า ดินแดนนี้จะอุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและอุดมสมบูรณ์ ว่ากันว่าหมู่บ้านนี้ได้รับพรจากเทพแห่งเงา เทพองค์นี้ไม่ใช่เพียงมอบแสงและร่มเงา แต่ยังเป็นผู้ปกป้องขอบเขตของชีวิตและความตาย เทพแห่งเงาก็ได้มอบคำเตือนไว้ด้วยว่า อย่าได้แตะต้องศิลาเงา มิฉะนั้นเงาของพวกเจ้าจะดับสูญ และโลกของเจ้าจะไม่เป็นเช่นเดิมอีกต่อไป แต่แล้วความโลภก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านบางคน เริ่มกระซิบกันว่าศิลาเงาอาจจะซ่อนพลังลึกลับ หรือสมบัติล้ำค่าของเทพ หากใครสามารถควบคุมมันได้ ก็คงสามารถมีพลังเหนือมนุษย์ หัวหน้าหมู่บ้านพร้อมกับกลุ่มผู้ติดตาม แอบบุกเข้าไปในศาลศิลาเงา พวกเขานำค้อนเหล็กมาทุบบนศิลาเงา เสียงหินแตกสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน และทันใดนั้นเองเงาของทุกคนก็เลือนหายไป ร่างกายยังอยู่ ความรู้สึกยังอยู่ ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีแสงดาว หมู่บ้านที่เคยรุ่งเรืองค่อยๆจางหายไปจากสายตาของโลกภายนอก ผู้คนยังคง